เสียงอ่านหนังสือ จิตคือพุทธะ พระราชวุฒาจารย์ หลวงปู่ดูลย์ อตุโล วัดบูรพาราม อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ อ่านโดย อนุสรณ์ ตรีโสภา คำนำ การพิมพ์หนังสือจิตคือพุทธะ ของหลวงปู่ดูลย์ อตุโลฉบับนี้ เกิดขึ้นในระหว่างการพิสูจน์อักษรหนังสือ อตุโลไม่มีใดเทียม ฉบับพิมพ์ครั้งที่หกซึ่งเป็นหนังสือที่รวบรวมประวัติปฏิปทาและพระธรรมคำสอนของพระราชวุฒาจารย์ หลวงปู่ดูลย์ อตุโล วัดบูรพาราม จังหวัดสุรินทร์ คณะทำงานได้ร่วมกันพิสูจน์อักษรในส่วนของคำสอนเรื่อง จิตคือพุทธะ โดยเทียบเคียงเนื้อหาเดิมในหนังสือกับเสียงเทศน์ของหลวงปู่ดูลย์ ชนิดคำต่อคำ และได้แก้ไขให้สมบูรณ์ครบถ้วนยิ่งขึ้น จึงได้นำคำสอนเรื่องนี้มาจัดพิมพ์ขึ้นใหม่เพื่อเผยแผ่เป็นธรรมทาน สำหรับท่านที่ได้เคยอ่านหนังสือเรื่องคำสอนของฮวงโป เมื่อมาอ่านหนังสือเล่มนี้อาจเกิดความสงสัยขึ้นว่าเหตุใดคำสอนของหลวงปู่จึงมีส่วนคล้ายคลึงกับคำสอนของฮวงโปมาก คำถามนี้ศิษย์ของหลวงปู่ดูลท่านหนึ่งได้ให้คำตอบไว้ว่า หลวงปู่ท่านยืมถ้อยคำของท่านฮวงโปมาใช้เรื่องนี้สืบเนื่องมาจากการที่ท่านเจ้าคุณพระราชวรคุณเป็นผู้นำหนังสือคำสอนของฮวงโปที่ท่านอาจารย์พุทธทาสแปลไว้ไปถวายให้หลวงปู่พิจารณา หลวงปู่เห็นว่าท่านฮวงโปบัญญัติถ้อยคำไว้ตรงกับสภาวะดีแล้วและท่านอาจารย์พุทธทาสก็แปลไว้ดีแล้วด้วยจึงนำมากล่าวสอนเพียงบางส่วนเท่าที่เห็นว่าผู้ปฏิบัติควรทราบ มาในชั้นหลังนี้ได้ทราบว่ามีผู้ตำหนิท่านว่าละเมิดลิขสิทธิ์คือนำหนังสือของท่านอาจารย์พุทธทาสไปพิมพ์แจกเป็นหนังสือจิตคือพุทธะ ความจริงหลวงปู่ไม่เคยเขียนหนังสือธรรมะและไม่เคยพิมพ์หนังสือธรรมะแจก มีแต่กล่าวธรรมให้ผู้สนใจฟังอย่างไม่มีรูปแบบครั้งละไม่กี่คนเท่านั้น และท่านก็ไม่ได้ต้องการชื่อเสียงเกียรติยศหรือได้รับผลประโยชน์อะไรเพียงต้องการให้ผู้ฟังได้รับประโยชน์เท่านั้น ส่วนการพิมพ์หนังสือจิตคือพุทธะ ก็เป็นเรื่องที่ผู้ที่เคารพศรัทธาในองค์หลวงปู่จัดทำกันเองในชั้นหลัง หากจะมีความผิดพลาดที่ไม่ได้มีการอ้างอิงถึงหนังสือแปลของท่านอาจารย์พุทธทาสก็เกิดจากความไม่รู้ของผู้มีศรัทธาในการจัดพิมพ์ส่วนองค์หลวงปู่มีเพียงความเมตตาที่จะนำธรรมะที่ท่านเห็นว่าถูกต้องดีแล้วและสอดคล้องกับธรรมที่ท่านรู้เห็นมาด้วยการปฏิบัติมาเล่าให้ลูกศิษย์ฟังเท่านั้นเอง คณะผู้จัดทำใคร่กราบขอบพระคุณญาติธรรมทุกท่านที่สนับสนุนในการจัดพิมพ์หนังสือเล่มนี้สำเร็จลงด้วยดี หากหนังสือเล่มนี้จะสามารถทำให้ผู้อ่านเกิดศรัทธาและปัญญาในพระพุทธศาสนา ก็ขอน้อมถวายอานิสงส์เหล่านั้นเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจริยบูชาแด่องค์หลวงปู่ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม ขอให้ผู้อ่านทุกท่านจงมีจิตผ่องใส อิ่มเอิบเบิกบาน และเจริญในธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไป หากหนังสือเล่มนี้มีข้อบกพร่องประการใด คณะผู้จัดทำขอน้อมรับความผิดพลาดทั้งปวงที่เกิดขึ้น คณะผู้จัดทำมีนาคม สองห้าสี่เก้า สังเขปประวัติ หลวงปู่ดูลย์อตุโล นับเป็นศิษย์อาวุโสรุ่นแรกสุดของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต พระอาจารย์ใหญ่ฝ่ายอรัญญวาสีในยุคปัจจุบัน พระเถระที่เป็นสหธรรมิกและมีอายุรุ่นเดียวกันกับหลวงปู่ดูลได้แก่ หลวงปู่สิงห์ ขันตยาคโม วัดป่าสารวันจังหวัดนครราชสีมา และหลวงปู่ขาวอนาลโย วัดถ้ำกลองเพล จังหวัดหนองบัวลำพู ด้วยความปฏิบัติดีปฏิบัติชอบของหลวงปู่ดูล ท่านจึงมีศิษย์สำคัญสำคัญหลายองค์ ศิษย์รุ่นแรกๆก็มีหลวงปู่ฟั่นอาจารโร วัดป่าอุดมสมพร จังหวัดสกลนคร หลวงปู่อ่อนญาณสิริ วัดป่านิโคธาราม จังหวัดอุดรธานี หลวงปู่สามอกินจโน วัดป่าไตรวิเวก จังหวัดสุรินทร์ และพระเทพสุธาจารย์ ในวงเล็บหลวงปู่โชติ คุณสัมปันโน วงเล็บปิด วัดวชิราลงกรณ์ อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา สำหรับศิษย์อาวุโสของหลวงปู่ดูลได้แก่ พระวิสุทธิธรรมรังสี ในวงเล็บหลวงพ่อเปลี่ยนโอภาโส วงเล็บปิด พระชินวงศาจารย์ วัดกระดึงทอง จังหวัดบุรีรัมย์ หลวงพ่อสุวัตสุวโจ วัดถ้ำสีแก้ว จังหวัดสกลนคร และพระราชวรคุณ วัดบูรพาราม จังหวัดสุรินทร์ เป็นต้น หลวงปู่ดูลย์อตุโล เป็นพระอริยเจ้าที่มีคุณธรรมล้ำลึก ท่านเน้นการปฏิบัติภาวนามากกว่าการเทศนาสั่งสอน สำหรับพระสงฆ์และญาติโยมที่เข้าไปกราบนมัสการ และขอฟังธรรมะ หลวงปู่มักจะให้ธรรมะสั้นๆ แต่มีความล้ำลึกสูงชั้นเสมอ ท่านจะเทศเรื่องจิตเพียงอย่างเดียว โดยจะย้ำให้เราพิจารณา จิตในจิตอยู่เสมอ หลวงปู่ดูลย์อตุโล เกิดปีชวด วันที่สี่ตุลาคม พศสองสี่สามหนึ่ง ที่บ้านปราสาท ตำบลเฉนียง อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ ท่านเกิดในตระกูล เกษมศิลป์ เป็นบุตรคนหัวปี ในจำนวนพี่น้องทั้งหมดสี่คน เมื่ออายุ ยี่สิบสอง ปี หลวงปู่ได้อุปสมบทที่วัดจุมพลสุทาวาส อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ โดยมีท่านพระครูวิมลศรีพจน์ ในวงเล็บทองวงเล็บปิด เป็นพระอุปัชฌาย์ ในพรรษาที่หก หลวงปู่ได้เดินทางด้วยเท้าไปจังหวัดอุบลราชธานี พำนักอยู่ที่วัดสุทัศนารามเพื่อเรียนปริยัติธรรม สอบได้นักธรรมตรีแล้วเรียนบาลีไวยากรณ์ต่อถึงแปลมูลกัจจายได้ หลวงปู่ได้รู้จักชอบพอกับหลวงปู่สิงห์ขันตยาคโม ซึ่งต่อมาเป็นที่รู้จักกันดีในนามของแม่ทัพธรรมแห่งกองทัพธรรมในสายของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ได้รับมอบหมายให้เป็นหัวหน้าทำการเผยแผ่ธรรมะในสายพุทโธจนแพร่หลายมาตราบเท่าทุกวันนี้ ในปีที่สองที่หลวงปู่ไปพำนักอยู่ในจังหวัดอุบลราชธานีนั้น หลวงปู่มั่นได้ธุดงค์มาพำนักอยู่ณวัดบูรพาในเมืองอุบลราชธานี หลวงปู่ดูลและหลวงปู่สิงห์สองสหายผู้ใคร่ธรรมได้ไปกราบนมัสการและฟังธรรมของพระอาจารย์ใหญ่ เกิดความอัศจรรย์ใจและศรัทธาเป็นที่ยิ่ง จึงตัดสินใจเลิกละการเรียนด้านปริยัติธรรม แล้วออกธุดงค์ตามหลวงปู่มั่นต่อไป นับเป็นศิษย์หลวงปู่มั่นในสมัยแรก และได้ร่วมเดินธุดงค์ตามหลวงปู่มั่นไปในที่ต่างๆอยู่นานปี หลวงปู่ดูลเที่ยวธุดงค์หาความวิเวกตามป่าเขานานถึงสิบเก้าปี จึงได้รับคำสั่งจากผู้บัญชาการคณะสงฆ์ให้หลวงปู่เดินทางไปประจำอยู่จังหวัดสุรินทร์เพื่อจัดการศึกษาด้านปริยัติธรรม และเผยแผ่ข้อปฏิบัติทางกรรมฐานไปด้วยกัน หลวงปู่จึงได้ไปพำนักอยู่ประจำที่ที่วัดบูรพาราม อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ มาตั้งแต่พ.ศ. สองสี่เจ็ดเจ็ด จวบจนบั้นปลายชีวิตของท่าน นับตั้งแต่บัดนั้นมาแสงแห่งรัศมีของพระธรรม ทั้งทางปริยัติและทางปฏิบัติ ก็เริ่มฉายแสงรุ่งเรืองตลอดมา โดยหลวงปู่รับภาระทั้งฝ่ายคันถธุระและวิปัสสนาธุระ บริหารงานพระศาสนาอย่างเต็มกำลังสามารถ ในปฏิปทาส่วนตัวของท่านนั้น ไม่เคยละทิ้งกิจธุดงค์ บำเพ็ญเพียรทางใจอย่างสม่ำเสมอตลอดมา พร้อมทั้งอบรมทางสมาธิภาวนา แก่ผู้สนใจปฏิบัติทั้งคฤหัสถ์และบรรพชิต ด้วยเหตุที่หลวงปู่มีเมตตาธรรมสูง จึงช่วยสงเคราะห์บุคคลทั่วไปได้อย่างกว้างขวาง โดยไม่เลือกชั้นวรรณะ หลวงปู่มีสุขภาพอนามัยดีเป็นเยี่ยม แข็งแรงว่องไว ผิวพรรณผ่องใส มีเมตตาเป็นอารมณ์ สงบเสงี่ยม เยือกเย็น ทำให้ผู้ใกล้ชิดและผู้ได้กราบไหว้ เกิดความเคารพเลื่อมใสศรัทธาอย่างสนิทใจ หลวงปู่ดูลย์อตุโล พระอริยเจ้าผู้ประเสริฐ ได้ละเสียซึ่งสังขารเมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคม พ.ศ. สองห้าสองหก สิริรวมอายุได้ เก้าสิบหก ปีกับ ยี่สิบหก วัน พระธาตุของท่านได้เก็บรักษาไว้ให้สาธุชนได้สักการะที่พิพิธภัณฑ์กรรมฐานในบริเวณวัดบูรพาราม อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์